รถป้ายแดงป๋าก็มีขายนะจ๊ะ เอาทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่า รูปหล่อใจดีครับผมมาไหมโฉมใหม่ป้ายแดง ตัวเดียวครับที่จอดอยู่กับโชว์รูมเลยนะครับ เครื่อง สองจุดสอง ใช่ไหมบอแมนอันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้าเด้อพี่น้องเด้อก่อนที่จะยกเครื่องเป็น สองจุดสอง กับเครื่อง สามพัน หนึ่งจุดเก้า ขนาดสีเลิกเทสแล้ว แต่ตัวนี้เป็นยังยังเป็น หนึ่งจุดเก้า อยู่นะนะครับ ไฟหน้ารอรอไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้ารอรอพี่น้องนะแม็กซิ่งพี่น้องอยากได้บ่ถ้าอยากได้บอกป๋าเดี๋ยวป๋าใส่ให้ครับเลือกไล่ได้โหลดที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี วัน ซี แปด อาร์ อี สามศูนย์ ใบพัดล้อเวลโชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี เลือกได้หมดขอแค่พี่น้องอยากได้ป๋ายะใจดีจัดให้ตลอดบ่เคยขัดศรัทธาครับพี่น้องครับ เบิ่งภายนงภายใน งามแห้งงามโพดโอ้ยนะครับออปชั่นโตเดียวกับรถป้ายแดงแหละพี่น้องเบิ่งรีวิวเอาโลดนะครับคือกันบอผิดกันมองใดนะครับผมผิดกันกับสิผิดแต่เลขไม่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มันแลนมาแล้วมันเป็นรถมือสองเด้อคันนี้แต่ว่าป๋ายะสิขายให้ถูกๆขายในราคามือสองรถป้ายแดงขายราคามือสองเป็นจังไดมักบอนะครับภายหลังครับด้านหลังครับสวยงามนะครับบ่มีบันเตะนะครับกระบะได้เนอร์ก็งามงามนะครับรถบ่มีเขียวบ่มีชนบ่มีต่ำบ่มีตีลังกา มีแต่เจ้าของเดิมผ่อนบ่ไหวก็เลยปล่อยยึดมาพี่น้องครับท้ายเดิมดากเดิม อ่าไฟนี่สามยักษ์แล้วไฟเป็นแบบสามยักษ์กันชนท้ายมีมาพร้อมกล้องถอยมีมาพร้อมท้ายรอๆแพนเบิงอาจารย์มือกล้องแพนเบิงท้ายรอๆนะครับผมนี่สวยงามนะครับเบิงเอนะครับรถเดิมรถสวยดากเดิมท้ายเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงามนะครับรถการันตีเลยบ่เฉียวบ่ชนบ่ตำแท้แน่นอนรถป้ายแดงนะครับเอิ้นบ่รถป้ายแดงเอาโลดนะครับผมงามปานพี่ไม่ปานพี่พี่น้องเอ้ยนะครับราคากับประหยัดไปจากป้ายแดงต้องสองสามแสนแล้วพี่น้องนะครับมาเบิ่งภายนงภายในนี่สวยงามเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น โลนะครับไมล์น้อยมากนะครับผมการันตีความเดิมให้หน้าจงหน้าจอมีมาพร้อมออปชั่นพร้อมนะครับผม เบิ่งห้องเครื่อง นี่ของเครื่องเดิมโรงงาน หัวนงหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมน็อตบ่มีคิงบ่มีติงบ่มีบายระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส แผ่นเพจเดิมโรงงานจ้ะนี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดจ้ะนะครับผมผู้ใดอยากได้รถป้ายแดงนะครับแต่ขายในราคามือสองโคตรถูกฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้านผ่อนหมื่นเดียวป๋ายะใจดีจัดให้เป็นกำลังใจให้ป๋ายะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้รับชมป๋าอยู่จากจังหวัดยาเอียงแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันพี่น้องมื้อนี้ป๋าบ่มีอหยังจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ